รู้กันหรือไม่ครับคุณผู้ชมว่านะตอนนี้ตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนเขาได้เอาตัวละครระดับ SSR บวกมาแจกฟรีให้กับผู้เล่นทุกท่าน จะบอกว่าแจกฟรี 100% เลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากว่าที่เราจะได้มันมาเนี่ยก็เหนื่อยกันอยู่พอสมควร แต่ถ้าหากใครอยู่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆแนะนำให้เตรียมดองรอไว้นะ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมว่ามันมีอะไรลงมาใหม่ๆบ้างก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆ ทุกๆท่านได้เลือกสรร เพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับในวันนี้กระผมเองก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันนะครับว่าณตอนนี้ตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนหรือตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ไทยเขาเองก็ได้ทำการอัปเดต meta UR มาให้เราได้ทำการสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อย แต่บางคนก็จะถามหากันนะครับว่าไอ้พวกตัวละครระดับ SSR บวกพวกเก่าๆตัวพวกเนี้ยที่เราอยากจะได้รับมันโดยที่เราแบบไม่เคยได้มาก่อน เราสามารถหาเก็บได้จากไหนได้บ้างเพราะปกติแล้วพวกตัวละครระดับ SSR บวกมันจะเข้ามาให้เราได้สุ่มอยู่สักประมาณ 3 ครั้งนะ ในครั้งแรกก็จะเป็นการลงตู้กาชาตั๋วดำรูปหมาต่อมาก็จะเป็นในรูปแบบของการ return กลางเดือน ซึ่งกว่าจะถึงคิวในตัวละครตัวนั้นๆที่เราต้องการเนี่ยก็ต้องเว้นไว้สักประมาณ 2-3 เดือนนะก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ้าตัว Metal Knight SSR บวกละกันสำหรับตัวละครตัวนี้จะเพิ่ง return ไปในเดือนที่แล้วตอนวันที่ 15 ตุลาคม และก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ประมาณวันที่ 15 พฤศจิกายนการ return ก็จะเป็นของเจ้าตัว Super Dark Shine SSR บวกสำหรับตัวละครตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าห้ามข้ามเด็ดขาดนะ เพราะมันเป็นตัวละครที่ติด meta ยาวนานมากๆ และหลังจากที่เขา return ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะตอนใน Hero Support ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่า Hero Support ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราซื้อไปแล้วเราจะไม่ได้รับตัวละครตัวนั้นแบบ 100% นะจ๊ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเสีย 349 บาท หรือ 839 บาท เพื่อนๆก็ไม่ได้ตัวละครหน้าตู้แบบนี้ 100% สาเหตุก็เพราะว่าเราจะได้ลูกแก้วร่างตัวละครของเขาหรือว่าร่าง SSR บวกของเขามาอยู่แค่ 1 ลูก และหลังจากนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมที่ไปทำเป็นการวิวัฒนาการ หากเราอยากจะเปลี่ยนร่างของเขานะฮะจากร่างแรกไปเป็นร่าง SSR บวกเพื่อนๆก็ต้องมาแลกหีบหินตัวนี้อีกนะครับผมจำนวนที่เราแลกได้เนี่ยจะอยู่แค่ 1 หินเท่านั้น แต่ในการอัปเดตตัวละคร SSR บวกเพื่อนๆก็รู้ดีมันต้องใช้หินวิวัฒนาการจำนวน 4 ก้อน และฉะไหนมันให้เราแลกได้แค่ 1 ก้อนเท่านั้น โอ้โห หัวจะปวดเสีย 800 ตัวละครก็ไม่ได้ เพื่อนๆคิดว่ามันคุ้มไหมล่ะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปโดยรวมแล้วกันว่าการมาของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมาอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 หนเผลอๆบางตัวมันมาแค่ 2 หนเท่านั้นนะ เพราะว่าใน Hero Support ตัวนี้มันไม่ได้เอาตัวละครมา return ทุกตัว ซึ่งเห็นมีคนบอกว่ามันข้ามเจ้าตัวกาโร่ SSR บวกปู่ซิลแฟง SSR บวกก็โดนข้าม นกไฟก็โดนข้ามอันนี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าโดนข้ามจริงหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าณปัจจุบันกลายเป็นแฟลช SSR บวกตัวนี้ซะงั้น และนี่ก็จะเป็น 3 เหตุการณ์ที่เพื่อนๆนั้นจะได้รับเจ้าตัวละครระดับ SSR บวกที่เพื่อนๆอยากจะได้ หากว่าพ้น 3 เหตุการณ์นี้ไปแล้วมันจะไม่กลับมาให้เพื่อนๆทุกท่านได้ทำการสุ่มอีกเป็นอันขาดแต่สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันก็จะดูโอเวอร์เกินไป และมันก็จะเป็นข้อมูลเก่าๆ เพราะว่าณเวลานี้นะปัจจุบันตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์จีนเขาได้อัปเกรดอัปเดตมาใหม่แล้วจ้ะน้องๆ แต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับฟังกระผมเองขอแวะขายของกันหน่อยจ้า ตอนนี้ช่อง YouTube ANGEL DEATHGAME ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ว วิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละ 20 บาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้ รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมาย เดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆ แล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง ANGEL DEATHGAME ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับ นั่นก็คือตู้กาชาตั๋วม่วงอันนี้นั่นเอง บางคนอาจจะงงว่าทำไมต้องเป็นตั๋วม่วง มันเอาตัวละคร SSR บวกมาลงเลยเหรอ ไม่ใช่ครับน้องๆ สิ่งที่เขาเอาเข้ามานั่นก็คือลูกแก้วนะครับ โอ้โห เรียงกันแบบสวยงามเลยนะจุดๆนี้ คือเรียงให้เห็นกันจะๆรวมไปถึงหินวิวัฒนาการนะครับผมก็มีให้เราได้เลือกด้วย ซึ่งนะตอนนี้ตัวละคร SSR บวกที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวละคร เป็น meta เริ่มต้นของ SSR บวกเลยนะ ตัวแรกก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับผมระดับ SSR บวก เรียงคิวต่อมาก็จะเป็นโบรอส SSR บวกด้วง SSR บวกกระบองเหล็ก SSR บวก และก็ตบท้ายด้วยน้องคิงระดับ SSR บวก ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับณจุดๆนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้พวกตัวละครระดับ SSR บวกไปเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ สามารถมาติ๊กเลือกให้มันมีผลออกเยอะมากขึ้นได้เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่านะตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีจริง ๆ แต่ถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์เก่าๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เนื่องจากตัวม่วงอันนี้มันดองเก็บยาก มากๆครับผมตอนท้ายๆแต่บางคนก็อาจจะเก็บง่ายนะเพราะว่าไอ้ศึกดวลข้ามเซิร์ฟเวอร์ไปไปมาๆมันจะมีตั๋วม่วงให้เราได้แลกนะครับผมอยู่ในของรางวัลแต่อันนี้ของผมมันเป็น ID ใหม่นะครับจะไม่มีให้แลกแล้วก็เราเองก็สามารถมาแลกฟรีได้อีก5ใบนะครับผมโดยการใช้เพชรม่วงตรงนี้นะสำหรับเพชรม่วงอันนี้ผมเองก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้องไปเปิดกาชาตรงไหนอาจจะเป็นกาชาตู้ตั๋วดำตามปกติก็ได้เพราะณตอนนี้ผมเองยังไม่ได้เปิดกาชาเลยครับดองตั๋วกันแบบรัวๆไม่ว่าจะเป็นตั๋วแดงตั๋วม่วงตั๋วดำเนื่องจากตัวละครที่ผมต้องการนั้นนั่นก็คือเจ้าตัวโบรอส UR ตัวนี้นี่ต้องมาให้ได้ส่วนซุยริว UR นี่ก็ต้องลาก่อนนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆตั๋วดำไม่เพียงพอจริงๆแต่ถ้าใครได้ตัวละครตัวนี้มานะบอกเลยว่าโคตรคุ้มโดยรวมหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับใครที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับอย่างเช่นในเซิร์ฟเวอร์ไทยเขาจะมีการแจกตั๋วม่วงอันเนี้ยเยอะมากๆผมแนะนำว่าให้ดองเก็บไว้เดี๋ยวยังไงเซิร์ฟเวอร์ไทยก็จะทำการอัปเดตเหมือนเซิร์ฟเวอร์จีนแน่นอนไม่ต้องห่วงเพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยนะจ๊ะไม่ใช่ช้าหน่อยสิช้ามากๆเท่านั้นเองในส่วนนี้ก็จะเป็นข่าวดีและก็เป็นคลิปเตือนใจให้กับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆด้วยนะจ๊ะว่าเรานั้นควรดองตั๋วม่วงเอาไว้เยอะๆหากเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้พวกตัวละครระดับ SSR บวกไปไว้ในทีมเล่นตอนช่วงแรกๆนะที่เซิร์ฟเปิดใหม่ๆแต่จะว่าไปต่อให้เปิดได้ลูกแก้วมาเราก็น่าจะทำร่างสองไม่ได้นะเพราะหินไอ้พวกนี้เราไม่สามารถหาได้จากแหล่งอื่นเลยสรุปลูกแก้วตรงนี้มันดีหรือเปล่าครับคุณผู้ชมผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามันจะมีแจกหินแต่ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเขาเอากิจกรรมบาคุซันออกไปหรือยังนะเพราะเท่าที่ผมจำได้ตอนแจกเจ้าตัวบาคุซัน SSR บวกตัวเนี้ยมันจะแจกหินอันนี้ให้เราจำนวนสักประมาณ3เม็ดหรือ4เม็ดนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอากิจกรรมตรงนั้นออกไปแล้วตู้กาชาตรงนี้ก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะจากเท่าที่ฟังดูโดยรวมอาจจะเป็นข่าวดีแต่ก็ไม่ใช่ข่าวดีแทบจะ 100% ถ้าจะเอาให้ดีแบบดีจัดๆเลยนะเอาตัวละครของตัวมันนะลงมาในตู้ทีเดียวจบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวดำตัวแดงตัวเหลืองตัวขาวก็ใส่มาซะแต่จะว่าไปในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะมีหินวิวัฒนาการมาอยู่ในตู้ตั๋วแดงก็เป็นไปได้นะเพราะ meta UR ตอนนี้เขาก็เริ่มเยอะอยู่พอสมควรแล้วทีมงานเขาก็คงไม่งกตัวละครเก่าๆไว้หรอกเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน